Hello everyone, welcome to English with Tony.
ขบวน จุดนัดพบ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูงานที่เรา
ที่หมู่บ้านชายป่า
ช่วยกันทำครูส่งลิงก์ไปให้แล้วนะคะนักเรียนเข้าไปทบทวนนะคะ
ลุงวันพี่ชายของควานโพ
ออกข้อสอบด้วยนะ
ขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่
ทีนี้นักเรียนดูในหนังสือค่ะ หน้าที่มี Hi Jenny หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย
ภูผาและน้ำใส ขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถ แล้ว
Hi
หน้าที่ 25ครับข้อ7
ภูผา
Okay, open your book on page 25.
กัน อย่างสนุกสนาน
Open your book on page 25.
ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ
Hi Jenny. เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ
ภูผาน้ำใสไปโบกใบบัวที่โรงเรียนประจำนะ
โอเคไหมหรือจะอ่านเอง
ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็มาเยี่ยมกันได้
Listen to me.
ที่ปางช้างหลวง
ครูว่าทำไมเสียงครูมันเบาๆอ่ะครับครู
Hi.
ไม่ต้องเปิดไมค์นะ
เบาเหรอ ได้ยินไหม
น้องอ่านตามได้เลย
เบามากๆครับมันเสียงแบบอุด
ชัดยัง
ช้างน้อยพูดดีๆ
จริงเหรอ
แต่ผมใส่หูฟังไงครับผมก็เลยฟังคุณชัด
ดาราช้างน้อย
แป๊บหนึ่งนะคะ
ก็คือใครๆก็รู้จัก
เราเปิดเสียงเบาหรือเปล่าบุมพิละ
ตั้งแต่แสดงงานช้าง
ผมเปิดเต็มร้อยแล้วครับครู
เข้าโรงเรียนใบโบกและใบบัวใช้งวงบอกภูผา
Speaker ฮัลโหลได้ยินไหม
แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆ
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่
ไป
ชัดไหม
หันมามองไม่ชูงวง
คนอื่นได้ยินชัดไหมอ่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่พอได้อยู่
เสียงเบาทุกคนหรือว่าเป็นเฉพาะพงพิละ
ค่ะ
มีแต่เสียงโป๊ก
ได้ยินไหมสมุยเบาไหม
ผมด้วยครู
ค่ะ
ผมก็เจอบ้าเกินไปนะ
ภูผาและน้ำใส
ผมได้ยินเสียงครูเบาด้วยครับ
เสียงเบามาก
ใบบัว
ของหนูไม่เบาค่ะครู
ตามเจ้าหน้าที่เข้าไป
เออทำไมบางคนเบา บางคนไม่เบาครูก็ทำไม่ถูกเลยนี่
ปางช้างหลวง ไม่หัน
ของผม
ไม่รู้อ่ะ
ดังผมจะ
ในซูมผม
แตกอยู่แล้ว
ในซูมผมก็ปรับไอ้มันเต็มอยู่แล้วแล้วก็ใน ของโน้ตบุ๊กก็เต็มแล้วครับ
แล้วคือคิดว่าครูปรับไม่เต็มเหรอ
9 นาที ลุงวัน
เสียงสุดๆแล้วครับครูตอนนี้
ไปจึงหันมาชวนไปเที่ยวในเมืองกันไป เดี๋ยวเดียวทุกคนออกมา
ฮัลโหลได้ยินไหม
เด็กๆอยาก
สวัสดีครับ
ออก
ได้ยินครับ
ครับ
ชัดยัง
ได้ยินครับได้ยินครับ
ชัดแล้วครับชัดแล้ว
โอ้
คนอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่เหมือนกูคอมเลยอ่ะ
เพราะนานๆจะได้มีโอกาสมากินของชอบ
อ่ะ ทีนี้ไปจ้า
ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำภูผาสั่งบะหมี่แห้ง
Okay, listen carefully.
แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ
Hi, Jenny.
แล้วบอ กว่าดีนะได้กินผักบุ้ง
Ah, look at the picture. Hi, Jenny.
มี วิตามินเอ
This is a picture of my family.
ด้วย ตาจะได้หวานไง
My mom's name is Martha.
แล้วทำตา หวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน
She is a shop assistant.
มื้อนี้พ่อของ ภูผาขอเป็นเจ้ามือ
My dad is a police officer. His name is Alex.
พ่อของน้ำใส
He loves his job very much.
ไม่ยอม น้อยหน้า พาทุกคนไป นั่งไอศกรีมที่ร้านเล็กๆ
I have got a brother.
ไอศกรีมมีหลายรสทั้งรส
His name is John,
ทุเรียนกะทิ
and he likes computers.
มะพร้าวอ่อนมะม่วง
We are a very happy family.
และ ส้ม ใครอยากกินอะไรสั่ง
Write soon and tell me about your family.
เอง พอ ชิมคำแรกภูผาพูดขึ้นว่า
Love, Maria.
อร่อยกว่าที่ผมรู้สึกนะน้ำใสนะ
เราทราบชื่อของคนที่อยู่ในภาพหมดเลยนะคะ
น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย
Maria
แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย
มัมชื่ออะไร Martha พ่อชื่ออะไร
มาเท่าไหร่ครับ
มาธา
หนังสื
Alex
อ
อเล็กซ์
and น้องชายชื่ออะไร
อยากได้หนังสือที่ชอบ
จอห์น
รอนะ
Okay, very good.
พี่เพดา
Number one,
หนังสือมา
what does Maria's mother do?
ต่างคนต่างซื้อหนังสือ ให้กันได้แลกกันอ่าน
What does Maria mother do?
หมดเวลาแล้ว
She is a shop assistant.
แม่ มาเรียชื่ออะไร
She is a shop assistant.
She is a shop assistant.
เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ
เขาถามว่าอะไรคะ
เพื่อนเล็ก
แม่
แต่เธอทำอาชีพอะไร
ของ มาเรีย
ๆทำให้ครึ่งลุงวันจึงจะพาเด็กๆไปส่งกลับบ้านได้
อ่ะ เวลา ที่เป็นแบบนี้ค่ะมี apostrophe s นี่คือคำนามหมดเลยนะ
ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่
อันนี้คือคำนามนะคะ
ผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆมีชีวิตเหมือนกัน
เป็นประธานนะคะ เป็นประธานในประโยคนะคะ Maria's mother
จบแล้ว
มันแปลว่าอะไร
ทีนี้ลอง
แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ
ถามดีกว่าเดี๋ยวได้ตอบว่าได้ฟังไหมที่ครูพูดไป
แม่ Apostrophe s คือของค่ะ แม่ของ Maria เวลาแปลเราแปลจากหลังมาหน้าใช่ไหมคะภาษาอังกฤษ
ครูถามหน่อยเมื่อกี้เขาพูดถึงใครบ้างในเรื่องมีใครบ้าง
แม่ของ Maria ถ้าบอกว่าแม่ของพงพีระล่ะ ธันวา จะบอกว่าไงแม่ของธันวา
มีใบโบกใบบัว ลุงวัน
ธันวา
โพภูผาน้ำใส
mother ใช่ไหมคะ
มาสเตอร์ครับผม
ธันวา
นี้ลุงวันเป็นใคร
mother
ลุงวันเป็นใคร
พ่อของเมทัส เมทัส
เวอร์ชันมาสเตอร์
father เมทัสเติม
ลุง
s ให้ด้วยนะคะ
ใช่
เมทัส
ค่ะลุงวันเป็นพี่ชายของควานโพ
father แม่ของกร
แล้วเมื่อกี้เขาไปส่งใบโบกใบบัวที่ไหนนะ
Gon's mother Gon's mother อย่าลืมนะคะ อันนี้ออกข้อสอบที่เจอบ่อยนักเรียนแปลไม่ถูกเพราะเห็นแบบนี้ค่ะ
ที่ปางช้างหลวง แล้วครูถามหน่อยทำไมเขาต้องเอาใบ
แม่ของมาเรีย What does Maria mother
บัวไปไว้ที่ปางช้างหลวงเพราะอะไร
do? เขาถามว่าแม่ของมาเรียทำอะไรใช่หรือไม่
ครับผม Shop is an assistant ผม
เขาถามแม่ของมาเรียประกอบอาชีพอะไรใช่ไหมคะ
เหมือน เป็นเหมือนโรงเรียนฝึกช้าง ช้างก็เหมือนกับเราแหละเราก็ต้องมาโรงเรียน
เมื่อกี้เมทัศน์ตอบแล้ว She is a shop assistant.
เพื่อมาหาความรู้ใช่ไหม
Very good.
เพื่อมาหาความรู้เพื่อไปเรียนรู้สิ่ง
ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ หรือว่าค่อยเขียนทีเดียว
ต่างๆ
ค่อยเขียนทีเดียวดีกว่า
ส่วนช้างเขาก็ไป
Number two, what does Maria's
โรงเรียนช้างเพื่อเรียนรู้ การ
father do?
ใช้ชีวิตของช้างใช่ไหม
ก่อนตอบข้อนี้หน่อยค่ะ
นี่ก็เหมือนกัน เลย
What does Maria's father
พอเขาไปส่ง
do?
ไปถึงไปเสร็จเขาไปไหนต่อ
What does Maria
Police
ไปในเมืองไปทำอะไรเอ่ย ไปเที่ยวในเมืองแล้วก็เข้าไปไหนกันนะ
เขาถามถึงอะไรเอ่ย พ่อของ
ถามพ่อ
He is
ที่เขาจะไปกิน
police officer.
He is a police officer.
ไปธนาคาร
Okay.
ไป
He is a police officer.
ทำอะไรธนาคาร
Okay, number three. How many brothers has Maria got?
ก็คือไปกดเงินใช่ไหมคือที่เขาพูดถึงบัตรแข็งๆก็คือถ้าเราเรียกเราก็
How many brothers has Maria got? เขาถามว่าอะไร
เรียกว่าบัตร
Has got หรือ have got เนี่ยแปลว่ามีใช่ไหมคะ
ATM ใช่ไหม
Maria มีน้องชายหรือพี่ชายกี่คนคะสมุย
รู้จักไหมบัตร ATM
How many?
บัตร ATM ก็คือ เอาไม่รู้จักบัตร ATM เดี๋ยวเอาให้ดูบัตร ATM
กี่
ค่ะ
One one อะไรเอ่ย
One sister ค่ะ
One sister or one brother?
อันนี้ก็คือเป็นบัตร ATM ของธนาคารกรุงไทย
I
เอา
have got
เงิน
a brother.
คือ
ฉันมี
Brother
ไม่ได้
น้องชายหรือพี่ชายหนึ่งคนอะเนี่ย เป็นการบอกว่าเป็นแปลว่าหนึ่งนะคะสิ่งนั้นคือหนึ่ง
อะไรนะ
อ่ะก็คือมีน้องชายหรือพี่ชายคนเดียว แล้วก็ข้างหลังอ่ะไม่เติม
โอ้ไม่เห็นบัตร ATM ของครูโอเคเดี๋ยวให้ดู
s ด้วยเห็นไหม A brother ก็คือพี่ชายหรือน้องชายแค่คนเดียว His name is John เขาชื่อจอห์นนะคะ มีแค่คนเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดหน้า จอปิดอัน
She has got one brother.
นี้ก่อน เอา background ออก
She has got one brother.
อันนี้เห็นยัง
Okay,
นี่บัต ร ATM
number four. What does John like? What does John like?
เมื่อกี้ ในเรื่องเขาเรียกว่าบัตรแข็ง
เขาถามถึงใครเอ่ย
แต่ว่าถ้าครูเรียกว่าบัตร
พอประโยคนี้เขาถามว่าอะไร
ถามถึงจอห์นครับน้องชายของ
จอห์นน้องชายของ
เสร็จเขาไปไหนกันต่อ
Maria ใช่ไหมคะ
มาเรียครับ
เขาถามว่า อะไร What does John like?
I like computer.
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
John ชอบอะไรใช่ไหมพอ
ภูผาสั่งก๋วยเตี๋ยวแบบไหน
ข้อนี้พอตอบครูหน่อยค่ะ John like
น้ำใสสั่งก๋วยเตี๋ยวแบบไหน
or he likes?
มี like คอมพิวเตอร์
He likes
ขอตอบแทนครับ
He
ขอตอบแทน
เดี๋ยวตายเพื่อนตอบก่อน He likes อะไรเอ่ยเนี่ย
วิตามินอะไรด้วย
เห็นยัง He likes อะไรเอ่ย
เก่งมากเลยพอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ไปไหนกันต่อ
He likes
คอมคอม
He likes
ไปซื้อไอศครีมเมื่อกี้ไอศครีมมีรสชาติอะไรบ้าง
นี่ครูวงไว้แล้วนี่ He like
มะพร้าวอ่อน
ใบแล้วใบเต็มที่แล้ว
พริก
I
คอมพิวเตอร์
โอเค
Computers, right?
เยี่ยม
He likes computer.
มะพร้าวอ่อน
He likes computer.
ที่แล้วก็มีรสชาติ
Okay, write down on your book, please. เขียนลงไปในหนังสือของนักเรียนเลยค่ะ
ใช่รสชาติแตกต่างกันใช่ไหมเหมือนมะม่วงก็มันน่าจะออก
เดี๋ยวเราจะไปเฉลย
เสร็จแล้วครับ
แล้วโอเค
หนึ่ง
very good.
กะทิก็ออกกับแบบมันกะทิ มะม่วงก็
ปอไหนอันพี่แก้ว
อร่อยใช่ไหมโอ้โห
เสียใจด้วยนะคะ เห็นหมดแล้ว ไปขายเวนเอง
อร่อยใช่ไหม
ไปขายเวนเองบ้างไป
ใช่ไหม
พงผิดแล้วนี่
จดเสร็จแล้วครับ
ที่เขา
ค่ะ
มีรถพ่
เรียนเสร็จยัง
วงมาขาย
Finish
แถวบ้าน
เรมโอเคปอน
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งจี
ผมยังไม่เสร็จครับ
ใช่ไหมมีข้าวเหนียวด้วย
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่
โอเค
อร่อยนะไอศครีมกะทิอ่ะมันจะมัน
เดี๋ยวใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยไปจดนะคะ เดี๋ยวครูส่งไปให้ในกลุ่ม จอไม้ทำงานบ้างเปล่านั่นน่ะ
ใช่ โอเคทีนี้
จอไม้เคยส่งงานในไลน์ไหม
วันนี้
เคยส่งงานในไลน์ไหมลูก
เคย
เคยเมื่อไหร่พูดครับด้วย
อ้าวมีเคยเมื่อไหร่ด้วย
บทที่
เคยเมื่อไหร่เท่ากับอะไรคะ
อ่ะเด็กๆจบเลย
เคยเท่ากับ เคยส่งเท่ากับ
เด็กๆจบเลยว่าต้องทำการบ้าน
ไม่เคยส่ง
ตอนนี้ไม่ เออ
คือมันที่ต้องส่งของครูดิวอ่ะ
8
เอาโอเค เดี๋ยวคุณดิวไปตรวจนะ
เอออันไหนพอทำได้ก็ส่งไปก่อน
โอเคครับ
หน้า 38
เดี๋ยวถ้าไม่ส่งนะคุณดิวจะให้พี่หวายมาส่งที่บ้านคุณดิว แล้วให้เรียนคนเดียวเลย โอเคไหม
ตอนนี้เหลือ
ถ้าไม่อยากเรียนคนเดียวก็ต้องทำงานส่งโอเคไหมครับ
แล้วแต่ว่าเดี๋ยวครูเร่งลงในไลน์กลุ่มก็ได้นะน่าจะไม่ทันแล้วเดี๋ยว6 นาที
โอเคไหมครับ
เดี๋ยวมันจะตัดนะ
โอเค
แบบฝึกหัด
ทีนี้ดูการบ้านค่ะ การบ้านไปที่หน้าไหนแล้วที่ครูสั่งค่ะ ในแบบฝึกหัดค่ะ
หน้า 38 39
On exercise book หน้าที่อะไรเอ่ย
38 39แล้วก็ 42
21
21เหรอคะ 21 or 27?
38 39แล้วก็40 42
21ครับข้อ7
21
38 39 40 แล้วก็ 42
on page 21. Look at number 7. Complete the paragraph. Use the words in the box.
หน้าที่40
เขาบอกว่าให้ complete ก็คือให้เติม paragraph ให้สมบูรณ์นะคะ บทความที่เขาให้มาอันนี้แหละ ให้สมบูรณ์โดยใช้ use the words ให้ใช้คำศัพท์ที่อยู่ใน the box ที่อยู่ในช่องสีเขียวนี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะเขาเฉลยคำแรกมาให้ถูกไหม
Ten ครับคำว่า ten นะครับ ten ครับผม
คือคำว่าอะไรคะ ten อ่ะ This is Tony White เดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านทีละข้อเลย This is Tony White อ่ะ ข้อแรกครูอ่านให้ฟังก่อน
TEN years old.
He is 10 years old อ่ะ ต่อไปอ่านเองค่ะ ใครจะบอก ใครจะบอกครู
ผมครับ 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 ผมครับ
อ่ะโอเค
ผมครับ
งั้นเอาเมทัศน์เอาข้อ2นะ
ครับ
โอเค อ่ะเมทัศน์ let's go.
แคทเธอรีนเอ้ยจะไม่ใช่สิ
ถูกค่ะค่ะ
is ครับ is
Catherine อ่านเลย อ่านให้เต็มประโยคเลยลูก
Catherine is his mom and she is a shop assistant.
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเองเอาข้อเดียว
She works in a shoe shop.
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
พอเพื่อน
Catherine is his mom and she is a shop assistant.
Is
โอเค very good. หนึ่งประโยคไงเพื่อนอ่านหนึ่งประโยค เมทัส Next ใครจะตอบคะ เอาได้ทำการบ้านปะเนี่ย ใครจะตอบเร็วครูให้คะแนนด้วยนะ เปรมเอาเบ้า
เอาครับผม
กฤษกร
ที่ปากก
ผมขอ
ใครคะกฤษกร
ข้อสี่ก็ได้ครับ
อ่ะ
ครับผมขอ
ผมขอ
กฤษกร
ครับ
กฤษกรก่อนใช่ไหมอ่ะกฤษกรต่อเลย
ที่สี่ครับ
She works in a shoe shop.
She works in a shoe shop and อ๋อครูให้อ่านประโยคนึงใช่ไหมคะ
ครูเขียนตอบ
<laughs> โอเค อ่ะประโยคถัดไปค่ะ
ที่ปากกขอ
อาทิปกรณ์มา
He works in
ไปแล้วไป
เดี๋ยว
a
แล้ว
เดี๋ยวเองต้อง อ่าน police ก่อน
She works in a shoe shop ไปแล้วลูก
ไม่ใช่เหรอ
ต่อไป his dad
เอง ต้องอ่าน police ก่อนนะ
On his dad is John and he is a police officer.
Okay, very good. His dad is John and he is a police officer. Okay. ใครต่อคะ
รุจิภาสครับ
อ่านรุจิภาสค่ะ number 5 He
He works in a police station.
He works in a police station. Works ต้องเติม s ด้วยนะคะ ใครไม่เติม s ถือว่าผิดนะ คำศัพท์เขาเติม s มาให้ด้วยเห็นไหมคะ เพราะประธานเป็นเอกพจน์นะคะ He works in the police station. Next ข้อ 6 ข้อต่อไปใครเอ่ย Tony นี่แจกคะแนนแล้วนะ มาเพื่อแจกคะแนนนะพงพีระไม่เอาแล้วเหรอ
โอ้ว่าตอบได้ผมไอไม่ทันครู
ข้อแล้วข้อ 6อะตอบไม่ได้เหรอ พีพีเอาบ้างพีพีเทวาเอาไหมครับ อ่ะมาเลย พงพีระ Tony has
ผมขอได้ไหมอะครูสรสิทธิ์
อามาฟอร์ดมาสรสิทธิ์โอเค อ่านเลยครับ
Tony has got a sister.
Tony has got a sister ยากตรงไหนอ่ะ โอเค ต่อไป her ใครจะเอาคะ เอาคนละประโยคเอง
ผมครับ
ใครครับ
ผมครับ
เทวามาค่ะ Her name is
Her name is Mary and she like music.
Oh, her name is Mary and she likes music. Okay, very good. Thank you. And next. ประโยคสุดท้ายแล้วสมุยเอาไหม เอาค่ะ เอาค่ะ มาเลยค่ะ
Tony has got a happy family ค่ะ
Very good. Tony has got a happy family. คุณครูให้คะแนนด้วยนะคะ คนที่อ่านให้เพื่อนฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกรอบให้เรียนเช็คด้วยนะคะ เดี๋ยวทบทวนให้อีกรอบหนึ่ง โอเค This is a Tony White ครอบครัวของ Tony White นะคะ He is 10 years old. ใครตอบครูได้บ้างในต่างประเทศเวลาเขาเรียกอะค่ะ เวลาเขาเรียกเขาจะเรียกเหมือนคุณพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เรียกชื่อเลยนะ เขาจะไม่เรียก Hi Tony เขาไม่ได้เรียกนะคะ เขาจะเรียกว่า Hi Mr. White Hi Mrs. White เขาจะเรียกนามสกุลค่ะ ถ้าคนไม่สนิทมาก เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าคนสนิทอ่ะเขาเรียกชื่อเลย Hi Tony Hi Catherine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือคนสนิท แต่โดยส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเป็นนามสกุลซะส่วนใหญ่ Mr. White Mrs. White โอเคไหมคะ เหมือนเป็นการให้เกียรติอะค่ะ เหมือนเป็นการให้เกียรติของเขานะคะ ถ้าไม่สนิทมากก็เรียกนามสกุล He is 10 years old. Catherine is his mom and she is a shop assistant. She works in a shoe shop. His dad is John and he is a police officer. He works in a police station. Tony has got a sister. Her name is Marie and she likes music. Tony has got a happy family. อ่ะคล้ายๆกับประโยคที่เราไปอัดวิดีโอถูกไหมคะ ใครไม่อัดอย่าลืมอัดด้วยนะคะ ใครไม่อัดอย่าลืมอัดส่งครูด้วยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ถ้าตัดต่ออะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียส เอาเท่าที่มีอยู่นะคะ
เออครูคะเชี้อะไรอย่างหนึ่งนะ
ถ้า อะไรนะคะ
คือถ้าจะ ตัดคลิปคือคนที่ตัดไม่เป็นเนี่ยปัญหา
ไม่ใช่ต้องตัดครูบอกแล้วไม่ใช่ต้องตัดก็คือถ่ายวิดีโอเลย
ในถ่ายวิดีโอ
เออถ่ายวิดีโอ
คนที่ทำไม่เป็น
ถ่ายเหมือนคนที่ทำไม่เป็นก็คือ ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอเลยผู้ปกครองทำเป็นอยู่แล้ว โทรศัพท์ทุกคนมีกล้องใช่ไหม ใช่ไหมจอไหม พี่หวายทำได้อยู่แล้ว เออ ปรึกษาผู้ปกครองนะคะ ปรึกษาผู้ปกครองได้นะคะ ตั้งวิดีโอถ่ายธรรมดา ตั้งกล้องถ่ายธรรมดาเลยค่ะ เหมือนบางคนเขาไม่ตัดต่อเขาก็แค่เอาผู้ปกครองมานั่งใกล้ๆใช่ไหมแล้วก็ถ่ายวิดีโอแค่นั้นเอง ถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ถ่ายเราคนเดียวเหมือนของการติกาไง เมื่อวานการติกาก็ถ่ายคนเดียว อธิบายมาเรียบร้อย ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ครูมีทางออกให้เราเสมอนะคะอ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวค่อยไปดูนะ หมดยัง อ่ะอันนี้เมคกับวิดีโอโอเค เราก็จบแล้วถูกไหมคะ เราจบแล้วเดี๋ยวคุณครูค่อยส่งเฉลยไปนะคะ แล้วคุณครูมีฝากเพราะว่าคุณครูทำเผื่อมาแล้ว นะจ๊ะ บทต่อไปค่ะ Unit 3ป.5 เป็นปเดียวที่ไปเร็วมาก แต่ไม่ถึงกับเร็วแบบไม่ทันนะคะ ทัน แต่ว่าไปเร็วกว่าปอื่นๆนะคะ ขึ้น Unit 3 แล้วนะคะ อ่ะ Unit นี้ เห็นหัวข้อหรือยัง Healthy habits Healthy habits เป็นประมาณว่า
ออกกำลังกาย
การออกกำลังกายและการอะไรอีก การออกกำลังกายแล้วมีอะไรอีกคะ
น่าไปการว่ายน้ำ
ว่ายน้
ว่ายน้ำมีอะไรอีก
กำลังกายเพื่อสุขภาพครับ
เกี่ยวกับอาหาร
การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แล้วอะไรอีก
เอ่ม
การกินอาหารเพื่อสุขภาพครับ
การกินอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ อะไรอีกเอ่ย
ตรวจสุขภาพค่ะ
ตรวจสุขภาพค่ะ อ่ะ healthy habit นี่เป็นเหมือนกับ กิจวัตรประจำวันที่ทำให้เราเป็นไงคะ สุขภาพดีค่ะ กิจวัตร ที่ทำให้เราสุขภาพดี กิจวัตรประจำวันคืออะไรบ้าง ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน อ่ะกินข้าว อาบน้ำ นอน เดิน นั่ง ยืน ใช่ไหม ออกกำลังกายไปว่ายน้ำไปหาหมออะไรว่าไป โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันอีกทีหนึ่ง แต่คำศัพท์ที่เราจะต้องไปดูก็คือ ทำไมมันไม่ปล่อยล่ะชิส เห็นไหม ดีดดีด ดีดเหมือนกุ้งเต้นเลย หาย อ่ะคำศัพท์ที่เราจะต้องไปแปลอีกนั้นก็คือแต่ว่าง่ายนะคำศัพท์บทเนี้ย ที่เราผ่านมาหมดแล้วนะคะป.4 เราก็เรียนไหม grapes
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
องุ่น watermelon
สวัสดีค่ะคือพอดีจะสอบถาม
แตงโม ham
ว่าตอนนี้
หมูแผ่นใช่ไหมคะ sweet ของหวานเอาลูกอมอะไรเงี้ย
ทำไมเงินไหลถึง
toast ขนมปังปิ้ง
ได้ไหมคะ
cereal
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ธัญพืช lollipop
มา
ลูกอม cookies
เดือนแล้วอะค่ะเดือน
คุกกี้ sausage ไส้กรอก
28017
hot dog
1004
sausage กับ hot dog ไปหาความแตกต่างมานะคะ ว่ามันแปลว่าอะไรชัยพัฒน์น่ากลัว
255
ไปหาความแตกต่างมานะคะว่ามันคืออะไร
นางสาวอัญชลีคงแก้วค่ะ
10คำนะคะ ที่นักเรียนจะต้องไปหา
087
มา โอเคไหม
276 8630
แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ
27092535
สั่งไปเลยดีกว่า
9/1 หมู่ 2 ตำบลบ้านนิคม อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช 80260
เมื่อนักเรียนหาคำศัพท์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยว เอาอีกแล้ว เอาเมาส์ก็ค้างจ้าที่รัก อินโช ดูตรงนี้ค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่1ให้ไปเติมคำศัพท์มาด้วยนะ มีทั้งหมด8ข้อนะคะ ให้ไปเติมคำศัพท์ตามพุซโซมาด้วยนะคะ อักษรไขว้นี้นะคะ การบ้านมีแค่นี้ มีไปหาคำศัพท์มา10คำใช่ไหม แล้วก็ในแบบฝึกหัดหน้าที่25ค่ะ ข้อที่1ข้อเดียว โอเค Have a nice day. It's enough for today. See you. อยากเรียนต่อไหม เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวได้เลย หรือว่าใครจะเตรียมพร้อม ขีดตารางอันนี้ก่อนก็ได้นะคะ ขีดตารางอันนี้ก่อนก็ได้ เขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะคำศัพท์ทุกบททุก lesson ครูตรวจนะเวลานักเรียนเขียนคำศัพท์นักเรียนอย่าลืมเขียนหัวข้อด้วยนะคะ เวลาที่ครูตรวจคุณครูก็จะไม่ทราบนะ ที่รักที่รักเขียนหัวข้อมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ Unit 3 Healthy Habit Lesson 1 นักเรียนก็ต้องเขียนมาให้คุณครูด้วยทำไมอ่ะ Unit 3 Healthy Habit Lesson 1 เวลาคุณครูตรวจคุณครูจะได้ตรวจได้ว่า อ๋อ อันนี้คำศัพท์เนี้ยอยู่ในหน่วยที่3นะคะ Lesson 1 โอเคไหม มีทั้งหมด10คำ โอเค It's enough for today. Thank you. Bye bye. See you next week.
ครับสวัสดีครับ
Bye.
Thank you.
สวัสดีครับ
Thank you, teacher.
สวัสดีครับ